สวัสดีครับ แฟนๆหนังแนวอาชญากรรมทุกคน ถ้ากำลังมองหาหนังระทึกขวัญที่ชวนติดตาม ต้องไม่พลาด ชมภาพยนตร์ปี2022เรื่อง闯入陌生世界หรือ I Came By รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นี่คือหนังแนวอาชญากรรมระทึกขวัญสัญชาติอังกฤษ ที่จะทำให้คุณลุ้นจนตัวโก่ง ลองนึกภาพตามนะครับ ลอนดอนอันมืดมิด ศิลปินกราฟฟิตี้ผู้กล้าหาญสองคน และเรื่องราวที่พลิกผันสุดคาดเดาเหมือนรถไฟเหาะน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ งั้นมาดูรายละเอียดกันเลย เรื่องราวมีศูนย์กลางอยู่ที่โทบี้และเจสองศิลปินกราฟฟิตี้หนุ่ม ผู้กล้าบุกเข้าไปในบ้านของเหล่าคนรวย และว่าฝากผลงานศิลปะไว้บนกำแพง แต่แล้วคืนหนึ่ง พวกเขากลับบังเอิญไปเจอความลับดำมืดที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันคืออะไร สิ่งที่ทำให้闯入陌生世界แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นคือ การนำเสนอประเด็นความยุติธรรมทางสังคมอย่างตรงไปตรงมา และวิพากษ์วิจารณ์ชนชั้นสูง หนังเรื่องนี้ไม่ได้หลีกเลี่ยงประเด็นปัญหาในโลกความเป็นจริงทำให้หนังไม่เพียงแต่สนุกตื่นเต้นแต่ยังชวนให้ขบคิดอีกด้วย เป็นหนังที่ทั้งตื่นเต้นเร้าใจ และให้แง่คิดไปพร้อมกัน ทีนี้เรามาพูดถึงนักแสดงกันมา จอด แม็กเคยผู้มากความสามารถรับบทเป็นโทบี้บอกเลยว่าการแสดงของเขาสุดยอดมาก และเพอร์เซลเอสคอตรับบทเป็นเจย เขาทำให้ตัวละครนี้ดูมีชีวิตชีวาและสมจริง แน่นอน ว่าต้องมีฮิวบอนเนวิลที่พลิกบทบาทจากเดิมมาสวมบทบาทสุดหลอนจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือบาแอกอันวารีที่เคยฝากผลงานไว้ใน Under the Shadow เขาผสมผสานความระทึกขวัญเข้ากับพล็อตเรื่องที่ชวนติดตามได้อย่างลงตัว อันวารีสร้างโลกที่ทุกฉากเต็มไปด้วยความลึกลับ และทุกตัวละครก็น่าค้นหา การถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยม ถ่ายทอดบรรยากาศมืดมนและลึกลับของลอนดอนได้อย่างดี บวกกับดนตรีประกอบที่ชวนขนลุกทำให้闯入陌生世界สร้างบรรยากาศที่ทั้งตึงเครียดและน่าตื่นเต้น แต่สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ควรค่าแก่การรับชมจริงๆ คือการผสมผสานช่วงเวลาที่ตื่นเต้นเร้าใจเข้ากับประเด็นที่ลึกซึ้งและมีความหมาย มันไม่ใช่แค่หนังอาชญากรรมระทึกขวัญ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงสิทธิพิเศษการคอร์รัปชันและการกระจายอำนาจในสังคมอีกด้วย ฉะนั้น ใครที่พร้อมสำหรับหนังที่จะท้าทายความคิดและทำให้หัวใจเต้นแรง 闯入陌生世界คือคำตอบครับ เชื่อผมเถอะหนังอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่องนี้จะติดอยู่ในหัวคุณไปอีกนาน หลังจากหนังจบ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบรีวิวนี้ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดการแนะนำหนังเรื่องใหม่ได้ นะครับ รักษาความอยากรู้อยู่เสมอ ดูแลตัวเอง และมาสำรวจด้านมืดของภาพยนตร์กันต่อ แล้วพบกันใหม่ครับ